อ่ะปิดท้ายด้วยเรื่องนี้ดีกว่าอยู่ๆผมสงสัยว่าผู้กองจะพูดเองนะ
อันนี้น่าสงสัยจัง เออ
นักข่าวไม่ได้ถามนะ
ค่ะ
อยู่ๆผู้กองก็พูดขู่ใครบางคนกลางอากาศเลย
ถึงใครยังไงลองไปฟังดูว่าขู่ใครพูดถึงใครเชิญค่ะ
ชอบด่าผมดีนัก คนที่ด่าผมจะกินข้าวเย็นที่พะเยามาเยอะแล้ว ระวังหน่อยต่อไปนี้นะไม่มีการอารมณ์อร่วยนะใครที่ด่าชอบด่าผมเนี่ย เพราะตอนนี้ผมถอยตัวเองมาอยู่เป็นที่ปรึกษาพรรคแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้ว ดังนั้นนะปะชาดามนัสธรรมนัสชอบอยู่แล้วไปกินข้าวพะเยาอย่างเดียวไปติดคุกพะเยาเลยระวังด้วยคือผมไม่ได้ไปกระหายไปแสวงหาแต่ว่า สิ่งที่เราทำให้พี่น้องประชาชนในนามของท่านอาจารย์แหม่มก็ดีท่านอัคราท่านอิทธิก็ดี นะครับเราทำงานมันตอบโจทย์ที่พี่น้องประชาชนเขาชอบ นะครับสสในพื้นที่ในเวลาสมัยผมเป็นว่าการเนี่ยทำไมฝ่ายค้านเท่านั้นตามหลังผมเพราะอะไรล่ะครับ ก็เพราะเขาเห็นเราทำงาน นะครับถึงลูกถึงคน ใจถึงพึ่งได้ ชาวบ้านรักทำไง คุณจะใช้โซเชียลด่าผมอย่างง้นอย่างนี้แต่ว่าชาวบ้านรักผมคุณจะทำไง
พี่ดนัยชอบด่าเปล่า
ใช้โซเชียลด่าผม แต่ชาวบ้านเขารักผมทำไง
ทำไง พี่ไหนหรือเปล่าเนี่ยชอบด่าใครชอบด่าเนี่ยว่าใครเนี่ย
ด่ามากๆประเดี๋ยวผู้กองจะชวนไปกินข้าวตอนเย็นๆแถวๆจังหวัดพะเยา
ไปติดคุกที่พะเยา ให้ไปติดคุกพะเยาด้วย เอ๊ะใครนะ
เอ๊ะพะเยามีสนามบินป่ะ
ฮะ
พะเยามีสนามบินป่ะ
ไม่มีนั่งรถแหละไปลงสนามบินใกล้ๆก็นั่งสักแป๊บหนึ่ง